ประกาศขายรถยนต์เพราะพิษโควิด -19 นะคะแหมสาหัสเหลือเกินค่ะชีวิตสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่บิ๊กศรุตนะคะครั้งนี้อาจจะเจ็บหนักแต่ก็สู้ค่ะขายรถยนต์ไปก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าพี่บิ๊กถือว่าเป็นหนุ่มบิ๊กไบค์มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่หลายคันค่ะไม่มีรถยนต์ก็ไปไหนมาไหนด้วยมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะซึ่งถ้าใครติดตามจริงๆเนี่ยบน Instagram ส่วนตัวของคุณบิ๊กเขาก็จะโพสต์
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ไดอารี่ที่ไม่รอด
คู่นะคะเป็นภาพคู่กับรถบิ๊กไบค์อยู่เสมอพี่บิ๊กเขาจริงจังเลยนะคะลงแข่งในระดับ rookie มาแล้วหลายรายการแต่พอโควิด
วันนี้ มี ละครเรื่องใหม่ที่
-19 ระบาดก็ไม่ได้ลงแข่งความเร็วอีกค่ะ
และคลิปนี้ก็เป็น
ก็ทำได้เพียงโพสต์คิดถึงนะคะสนาม
คลิปแรกนะครับสำหรับ ที่ตัวช่อง
แต่เหตุผลที่ไม่ลงแข่งอีกอย่างก็ห่วงความรู้สึกของภรรยาค่ะก็แต่งงานกันมาได้3ปีแล้ว ทุกวันนี้นะคะเปลี่ยนจากคนที่ขับรถเร็วขับช้าลงเพราะว่ามีประสบการณ์ประสบอุบัติเหตุจนเสียละครไป1เรื่องค่ะ
ก็เสียละครไปเรื่องหนึ่ง เพราะว่าตอนช่วงนั้นเนี่ยที่ซี่โครงหักนะครับซี่โครงหัก2ซี่ ร้าวอีก2เอ็นหัวไหล่ข้างนี้ฉีกนะครับแล้วก็เอ็นข้อเท้าซ้ายอักเสบคือต้องไปกายภาพไปหัดเดินใหม่เลยอะ ครับแล้วก็เป็นช่วงที่ละครกำลังจะเปิดกล้องพอดีวางตัวกันไว้เสร็จแล้ว ก็ต้อง cancel เขาไปเพราะว่ามันเป็นละครแอคชั่นครับแล้วมันต้องพักฟื้นประมาณสัก 2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบคุยกับที่กองถ่ายบอกว่าเฮ้ยผมขอโทษจริงๆคือเปลี่ยนตัวได้นะไม่ต้องรอผมหรอกอะไรอย่างเงี้ย
พี่บิ๊กยังฝากถึงไบเกอร์ทุกๆคนด้วยนะคะว่าก็ควรจะคำนึงถึงคนอื่นๆที่ใช้ถนนร่วมกันแม้ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยจะเป็นยานพาหนะขนาดเล็กกว่าแต่ด้วยเครื่องยนต์ที่มีขนาดเบาก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายค่ะบางทีความสนุกของเราก็อาจจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นพี่บิ๊กบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ผิดนะแต่ว่าเราก็ต้องพร้อมเสมอขับขี่ทุกครั้งต้องมีสติค่ะ